ทางนี้ก็น้องอุทัยเฮาก็นั่งถ่ารอคอยอยู่แล้วนี่เนาะ
บ่เป็นหยัง
<laughs> บ่เป็นหยังเนาะ
โดย
โดยกระทางน้องอุทัยก็เป็นสะพานบุญเด้อว่านำเส้นทางมาให้ทางเอื้อยๆได้มาพบกับอ้ายเพิ่นเนาะ
โดย
โดย ดีเด้อสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเว้อสู่ผู้สู่คนเป็นยินดีต้อนรับเข้าช่องสาวนวลสวนเอาเอ้ยเอาผมมาพอสาวนวลวันนี้เนาะก็อยู่ที่ป่าเน่จักหน้อยพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าสาวนวลก็สิเดินทางไปที่ อ้ายพิการเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่สาวนวลก็ยังบ่ฮู้รายละเอียดปานใดเพราะว่าสาวนวลก็บ่เคยไปจักเทื่อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ทางน้องอุทัยเพิ่นสินำทางเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตามทีมงานเฮาไปหาทางอ้ายพิการเพิ่นเนาะก็บ่ยังบ่ฮู้ชื่อฮู้หยังเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็สิเป็นแบบใดเดี๋ยวเฮาก็สิไปหาทางอ้ายเพิ่นเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็สิไปถามเรื่องราวเกี่ยวกับเพิ่นว่าเกิดหยังขึ้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็ไปติดตามรับชมนำสาวนวลเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ต้มไปตั้งทางเขา เว้ย
ทางเฮาก็ได้มาฮอดมาถึงเนาะก็คือทางน้องอุทัยเพิ่นนำทางเข้ามาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าทีมงานเฮานี่ก็คือสิบ่ฮู้หรอกเนาะเส้นทางนี่ก็คือว่า
แม่นบ่ฮู้ดอก
มันก็ไกลไกลอยู่เลยพ่อแม่พี่น้องซอกแซกเนาะ
ทางมันเป็นดงเป็นป่า
ก็บ่ไกลคือใกล้ไกลคือใกล้ <laughs> เฮาบ่ฮู้ทางก็คือว่าไกลเนาะ พี่น้องฮอดมาถึงเพิ่นที่เรียบร้อยเนาะ แต่ทางสาวน้อยก็ยังบ่ฮู้ รายละเอียดปานใดพ่อแม่พี่น้องเนาะความเป็นมาหรือว่าอยู่อาศัยของเพิ่นเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิไป เข้าไปสอบถามว่าเรื่องราวเกี่ยวกับอ้ายเลยเนาะ บ่ฮู้ว่าอายุเพิ่นเท่าไหร่ก็เอิ้นอ้ายเบิ่งสภาพเพิ่นก็ประมาณอยู่30กว่าปีนี่จักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องไทยสบายดีน้องดะขอบใจเด้อสิกลับแล้วเป็นบ่
ยัง
ยังเจ้าคือสิไปถ่าอยู่พุ่นบ่ โอ้ยหรือว่าเจ้ามีเวียกบ่ แต่ว่ามีเวียกเมื่อก่อนก็ได้เด้อน้องดาเด้อ บ่มีเนาะโดยอ้าวบ่มีก็ตามสบายซะนะ เราก็เอารถเข้าไปจอดอยู่ในพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าข้างนอกนี่มันเละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยต้องเข้าไว้ในเนาะ มีห่มมีเงาใน
เห็นแต่หน้าก็เละ ก็ใส่เห็น
เฮ็ดหน้ากระจืออยู่เนาะไทยอีกค่ะ
เฮ้ยน้องไทยนะ
เห็นแต่หน้า
แจกเบอร์บ่
แจกเพชร
แจกเพชรแจกได้สบายดี
สบายดี เด้อ
แม่นบ่
สบายดี
แม่น
สบายดี
โดยสบายดีสบายดีคู่คู่คนเนาะทีมงานเป็นีไงพักผ่อนกันบ่
โดยสบายด พักผ่อนก่อนมาแต่มันฮ้อนแดดมื้อนี้สะนวน
พักผ่อนก่อนเนาะ มันแดดล่ะ
เออ
มันฮ้อนแดดก็เลยเอารถเข้ามาห่มมันก็เลยยืนชะเมื่อยก่อน
โดยเอาค่ะทางข่อยสีเข้าไปหาทางอ้ายเพิ่นก่อนเด้อ
โดย
ไปคุยไปถามเพิ่นก่อนเนาะว่าเรื่องราวเพิ่นเกิดขึ้นกับ น้ำยางเนาะสบายดีอ้าย
สบายดี
โดย เป็นยังไงอยู่คนเดียวบ่
อยู่คนเดียวแม่นแล้ว
โอ้อายุจักปีได้อ้ายนี่
30กว่าแล้วจ้ะ38
โอ้30กว่ามีครอบมีครัวแล้วบ่
ยังบ่ทันมี
โอ้โดยขออนุญาตถามชื่ออ้ายเด้ออ้ายหยังก็
บุญเหลือจ้ะ
บุญเดือ
บุญเหลือใจสวรรค์
โอ้อายุ30ปลายปีเนาะอ้ายเนาะ
30 ไป37 38นั่นแหละ
โดย
เกือบแล้ว เกือบเกือบครึ่ง
ขออนุญาตเกี่ยวกับอ้ายเนาะเป็นยังอ้ายคือว่าเป็นสภาพแบบ เว้าง่ายๆก็คือว่าเป็นเปียเป็นรอยหรือว่าแนวใด
เป็นว่าไงเป็นเปียเป็นรอยนั่นแหละ
โอ
เกิดอุบัติเหตุ
้ อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุทั้ง
โดยอ้ายสบายดี
เครื่อง วัตถุ
เออ
จ้ะสบายดี
โดยอ้ายชื่อ
โดยจักปีเด้
ชื่อ
จักปีแล้วเป็นมานี่
10กว่าปีล่ะ
โอ้แต่อายุจักปีแล้วบัดนี้
เออ
ขึ้นหน้าปกอะไรเอาไหม ขึ้นข้างนึงอะไร
อุบัติเหตุนะอ้ายเป็นน่ะประมาณจักปี
11ปี
18ปี
มัน20กว่า
โอ้พอดีเป็นเต็มบ่าวเนาะ
20 10 กว่า แม่นแล้ว
เออโดย
ประมาณเนี้ย
และอาศัยอยู่กับไผแน่อ้าย
อยู่นำพ่อแม่
พ่อแม่ยังเบิดเนาะ
นำพ่อแม่นะ แม่น
อ๋ออยู่จักคนในครอบครัว
สามสี่สี่คน
โอ้
สี่คน
มีน้องชายบ่
น้อง น้องสาวน้องสาวหลา
น้องสาวเพิ่นไปไสซะตอนนี้
ไปโรงเรียน
โอ้ประมาณจักปีอ้าย
อืม
ไป ประมาณ10กว่าปีเนี่ยบ่จัก
โอ้โด
บ่เจอ
ทางอ้าย
ย
มัน
ก็บ่จักเนาะ
บ่รู้
ไป มาๆก็แบบว่าถูๆไปแบบนี้เนาะอ้ายเนาะ
แม่นแล้ว
อืม
ไปใช้ไปนำล้อ
โดย
ไปเลย
มีธรรมดาได้อเนาะอ้ายเนาะ
แม่นแหละมีธรรมดามี ซื้อนำตามตลาดเขาหมู่เพิ่นเอามาให้
โดย
เพิ่นหมู่คู่เพิ่นแหละ ต้องพอ มาปลูก
ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่อ้าย
บ่มีไร่บ่มีนาแหละ
โอ้หากินแนวใดซะประจำวันนี่
ถ้าพ่อเพิ่นก็ตัดพื้น ตัดไม้ เผาถ่าน
โอ้เผาถ่านบ่แม่นอยู่ในเจตัวนั้นบ่พี่เห็นน้องเห็นอยู่อันพอ
ส่ง แม่นแหละ
อันนั้นบ่ประธานนั่นบ่
มาค่ะ
อันนี้เพิ่นกำลังสิเฮ็ด เพิ่นกำลังสิเฮ็ดแต่ถึงเพิ่น
โดย พ่ออายุจักปีเลยอ้าย
โอ้มัน50-60แล้วบ่จัก
เพิ่นยังสามารถเฮ็ดได้เนาะ
เออ แต่ก็เท่าแม่แล้ว 70-80พุ่นละ
โดยคือว่าแหละ บ่เฮ็ดก็บ่มีเงินซื้อข้าวซื้อน้ำกินเนาะอ้าย
นั่นแหละ
อืมโดยโดย
แต่ก็พ่อกับแม่เพิ่น
โดย
พอได้ซื้อกระป๋องกะโลในบ้านเฮามีไร่มีนา
โดย
โดย
บ่มีก็
พี่น้องเนาะก็คือ
อันนี้
ยังบ่ไล่ไปบ่เป็นเนาะ
ก็คิดลำบากอยู่เด้เนาะอ้ายเนาะไปบ่ได้
แม่น
นั่นแหละก็ลำบากอยู่
เนาะ โดย
ไปไกลบ่ได้
คือจะเฮ็ดนี่เฮ็ดหั้นก็ยาก
อาศัยไปแต่นำ เหล่าหัวนี่แหละแถวนี้แหละ
โอ
เฮ็ด
อ้อม้แอ้
โดย
หยัง
มแถวนี้
ช่วยพ่อช่วยแม่เฮาก็บ่ได้บัดนี้เนาะเพราะว่าเฮาก็เป็นแบบนี้หั้นนะ
บ่ได้แต่เบิ่งเป็ดเบิ่งไก่เบิ่งนี่แหละ
แม่น อยู่เฮือนอยู่ซานเด้เนาะ
นั่นแหละอุปกรณ์ในเรือนนี่แหละ
เออ โดยโดย
โดย
ผมบ่มีคนเข้ามาเอา
โอ้
<laughs> ย้านแหล้วเนาะว่า
อันนี้คือว่าดินเจ้าบ่
แม่นแล้วดินทั้งปู่ดินพ่อของพ่อ
อันนี้คือเฮือนแม่นบ่อ้าย
อืม
นั่นล่ะ
โอ้อันนี้เฮือนบนอยู่อาศัยเพิ่นไว้พี่น้อง อันนี้คือเฮือน
ตอนนี้ที่เฮ็ดหลังใหม่ก็ยังบ่ทันแล้ว
ดึ โอ
อันนั้นเฮือน้ดังใหม่บ่นั่นน่ะ
มันเบิดงบว่ะ
โดยโดยโดย
บ่มีงบประมาณเฮ็ด
มันเหลือขาดหยังน่ะโอ้
เบิ่งเฮือนดังใหม่
ขาดไม้ขาดตอกเลยเนาะ
ตัดไม้ทั้งป่าแม่นล่ะ
อืมโดยโดย
ไม้บ่พอบ่มีเบิดงบเฮ็ดนะ
อันนี้ก็คือเฮือนซานลันเป็ดเพิ่นพ่อพี่
หลังใหญ่อยู่เด้อเนาะ
บ่ได้แต่อยู่
น้องแต่ว่ายัง
หลังนี้ไปก่อน
บ่มีเครื่องประกอบเนาะ
หลายปีอะ 2 ปีปีกว่าแล้ว
อืมโดยโดย
ติ
กระดังใหญ่แต่ว่ายังเครื่องยังบ่ครบเนาะ
ไม่
หลังใหญ่อยู่เพิ่นเฮ็ดอยู่
โดยโดยเห็นมาจักปีแล้วอันปะไว้สินะ
2 ปีกว่าแล้ว
2 ปีกว่าโอ
โดย้
โดย
เฮ็ดป้าใบได้2 ปีแล้วเนาะ
นั่นแหละ
ป้ายานางก็ได้ได้สาวรัดได้ผู้
2 ปี
เนาะผู้ แกงหน่อไม้ <laughs> อยากจะแกงหน่อไม้อย่างเดียว
แม่น <laughs> เจนหน่อไม้
มันมาบ่ถึงยาม
แม่นแม่น
ถึงยามหน่อไม้แก่
โดย
โดย
ก็คือถ้าว่าช่วงหน้าหน่อไม้ก็คือสิหลายแถวนี้เนาะ มีอยู่บ่แถวป่าหน่อไม้ไร่แถวนี้
หลาย
ไม่
หลายอยู่หน่อไม้
อืม
โดยโดย
ก็ยังมีรถเที่ยวอยู่เนาะมีบ้านคนเข้าไปข้างในอีกบ่
บ่มีเพิ่นมาแต่โรงเรียน
อ๋อออกไปนี่จะเป็นโรงเรียน
โดย
ลัดออกเส้นทางนี่บ่โอ้ยเข้ามาก็คือลงคือป่าเนาะแต่ว่า
มันไปนี่เป็นทางลัด
<laughs>
เป็นบ้านเป็นช่อง
มันโฮมเด้มัน
อื
โอ
ม้
เป็นทางย่างไปถ้าไป
โดยโดย
โดยโดย
โดย
เขาละมักเที่ยวทางนี้ คนโรงเรียนเขาก็ได้
โอ้
มันสะดวก
ทางนั้นปกติมันก็เกี่ยวลัดเพิ่นได้
มันสะดวกดีเด้รถดาก็บ่ค่อยมีหลายเนาะ
โอ้โดยโดยโดย แม่นแม่น
เที่ยวก็ได้
ย่างยามมื้อแลงเป็นตาย่าง ยาม
อืมโดยโดย
บรรยากาศเย็น
ยามตอนเย็น
แม่นแม่น
มันสิเย็นๆเด้แต่ว่าย่างคนเดียวก็ย่างไปก็ย้านอยู่ได้คนคิงลุกแล้วมันเย็นโพด
<laughs> แม่นแม่นแม่น
แม่นแล้ว
เนาะแต่ขนาดเราขี่รถไกลไปซื่อยังตามทางมันก็ยังเย็นเด้ เพราะว่ามันเป็นป่า
ขออนุญาตอ้ายนี่ อันนี้นะ <laughs> อันหนวดอ้ายจงไว้ให้หยังน่ะคือโคบุตัด
ตั้งเอาไว้นี่แหละ
ตั้งเอาไว้มากบ่
โดย บ่ได้มากก็ตั้งเอาไว้แบบยามอยากตัดจั่งตัด
โอ
อื้ม
ถ้าจะตัดนี่สิเกลี้ยงแบบหนึงได้อ้าย
โดย
แม่น
หรือว่าจะมากเด้เนาะจะเอาไว้
<laughs>
มันได้มันเป็นแล้วมันตัดก็เติมมัน้ยาวแล้วก็ให้มันยาวไปซะก่อน
โอ โดยทั้ง
ว่าอยากตัดแล้วก็ตัด
หัวนี่ฮะเพิ่งแต่ตัดเนาะผมนี่เนาะ
แม่นแล้ว
โดยถ้าว่าอ้ายโกนนี่แบบงามแบบหนึงได้อ้ายเอ้ย
มันสิ
โดย
เอ้ยมันเรียบแม่น
เรียบร้อยเนาะ
อืม
อันนี้แบบ ห้วยคล้ายๆคนอยู่ดงอยู่ป่าสึกเด้อมีหนวดมีเคราเนาะ
<laughs> แม่นแล้ว
<laughs> โอ้บัดหน้าอ้ายเอาออกได้บ่
เทออกเนาะ
ฮะเทออกให้มันงาม
เอาออกได้
โดยเทออกมันเกลี้ยงมัน
มันเกลี้ยงได้บ่
ออกได้แต่ยามบ่อยาก
ก้อยเนาะ
เออ
เอาออกออกได้
อื
โดยโดย
ม
มันเดี๋ยวมีหมู่คู่นึงคนหนึ่งเข้ามาแต่บ้านเขามาขอไม้จังไว้ไปจักสาน สุ่มสานหยังเขา
โอ
แฮงก้ว่า
โดย
บ่โอ้
ไอ้ผมเป็น บ้านมีแต่จ้ากันแท้แท้แน่เว้ากัน
โดยโดยโดย โอ้นี่ก็มีไก่มีกาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะ
โดย
โอ
อืม้
เฮ้ยพี่น้องนี่
พอมีอยู่
หลายเนาะ
แม่นแม่นแม่น
นกนิกก็มีเบิดพวกเพิ่นเลี้ยงพี่น้องเอ้ย
อืมก็เอา
เดินมันก็กว้างคักซับ
อ่ะสาวนวลก็ซื้อขนมข้าวต้มมาต้อนมาฝากอ้ายอยู่ได้อยู่รถเนาะโห
อืม
ใครอยู่หั่น
กินอยู่บ่อ้ายกินได้อยู่ติเนาะ
กินได้อยู่
กินได้เนาะ
สะบัวได้อยู่หั่นบอกสะ
คันให้ก็กินได้อยู่
บ่
บัวมาให้
เพื่อนพี่น้องสาวนวลก็ซื้อขนมข้าวต้มติดรถเพื่อนพี่น้องเพราะว่า หลายครอบครัวผ่านมาแล้วก็ซื้อมาติดรถติดรางเนาะเพอเลยเป็นของต้อนของผาอ้ายอะ
แม่น โดย น้ำมกน้ำใจเนาะ
เออขอบใจหลาย
โดยโดย
<laughs> ก็สิแม่นบ่หลายแล้ว
ๆอืม
แม่นก็
<laughs> โดย
อันนี้ก็พอขอบใจแล้ว
คือว่าเป็นน้ำมงน้ำใจทั้งเฮาแหละอ้ายเอ้ย
แม่น
โดย
โดยเอามาต้อนมาฝากเนาะ
ครับ
โดยโดย
อืม
ก็บ่รบกวนอ้ายได้เนาะสารดาเนาะ
แม่นแม่น
ทางเฮาก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเด้ออ้ายเอ้ย
แม่นแล้ว โดยอา
โดยสู้ๆเด้ออ้ายเนาะเป็นกำลังใจให้
แม่นแม่น สู้ๆเป็นกำลังใจ
เจ้า
โดย
ให้
ในหลายสิ่งมันที่ว่าเป็นไปแล้วก็ เอาคืนบ่ได้เนาะเว้าง่ายๆซะเนาะมันบ่สวงบ่เศร้าเด็กอะเฮาก็ยอมรับในสิ่งที่มันเป็นเด้ออ้ายเด้อ
อืม โดยแม่นแล้ว
แม่น
โดยก็อย่าท้ออย่าแท้เนาะสู้ต่อไปเฮายังมีลมหายใจพอเฮ็ดหยังได้ก็เฮ็ดไปเนาะอ้ายเนาะ
แม่น แม่น
โดยโดย
พอเฮ็ดได้อยู่เพราะว่า
อย่างน้อยๆเราก็ยัง
อืม
อันนั้นยังมีชีวิตอยู่เนาะ
ยามบางเทื่อก็ได้แกะเวียกมีหยังแกะสลัก
โดย โอ้แกสลักยังไง
อืม
ประเภทแกะสลักไม้นี่แหละ
โอ้ถือว่าเก่งอยู่ได้เนาะ
อืม มันก็เป็น
ถือว่าอ้ายมีอาชีพติดโตอยู่ได้นี่
มีอาชีพมาจากศรีเกิด
โอ้โดยโดย
อื
มาจากไปเรียนอยู่ศรีเกิด2
ม
ปีปลาย
โดยโดยคือว่าประสบการณ์มาแล้วเนาะ
อ๋อ
แม่นแล้ว
โอ้
เรียน
โดยโดยโดย ก็ถือว่าอันเฮานั่งอยู่นี่แล้วเฮ็ดไร่แม่นบ่
แม่นแล้ว
โอ้มีอุปกรณ์อิหยังครบเด้อบ่อ้าย
มีสิ่วมีแต่สิ่วนั่นล่ะ
มีแต่เหล็กซิวเจาะเอาโอ
แม่นแล้ว
อื้ ม
แต่อันเวลาเฮาเฮ็ดน่ะมีหยังแหน่ซั่นน่ะ
มีสิ่วมีไม้ค้อนแล้วมีไม้ประเภทไม้
โอ
มีกระดาษทรายกาว
้ โดยโดย
อืม
มี งานประเภทงานประดิษฐ์แบบ เป็นเครื่องเอก็เป็นซิกซอว์
โอ้โดยแต่นี่เครื่องมืออ้ายแบบง่ายๆเนาะแบบเด็กซิวเจาะเอา
ซิกซอว์ไม้ โดย
แบบธรรมชาติเลยเนาะ
มีแต่เล็กซิว
แม่นๆต้องใช้แฮงเด้นี่เนาะอ้ายเนาะ
แม่นเพราะว่ามันบ่แม่
ใช้แห้ง
โ
นใช้เครื่อง
เติบ
ดย
ของไฟฟ้าเด้เนาะ
พวกไม้ใหญ่ก็จะแห้งเติบ
แม่น ของแบบเฟอร์นิเจอร์แบบเครื่องไม้เครื่องมือแบบ
อืม
อืม
ยังบ่มีเนาะอ้ายเนาะ
แม่นแล้ว
โดยคิดอยากได้อยู่บ่อยากเฮ็ดอยู่บ่
ก็จักได้อยู่
บ่
แล้วก็บ่จักเฮ็ดมีเวียกเฮ็ด้
โอ อยากเฮ็ดเนาะ
มันมีแต่ประเภทแบบ
เพราะว่านั่งอยู่ซื่อเราก็เหงาไว้เนาะ
แม่นเหงาเบื่ออยู่บนเก่าน้อยเนาะ
แม่นอยู่แต่บ่อนเก่าอย่างน้อยเราก็มีเฮ็ดแนวก๊อกๆแก๊กๆเนาะ
แม่นๆ
แม่น
แกะสลักคือว่าเป็นงานที่โอ้ ขายรูปแบบนี่ก็แพงเติบได้เนาะอ้ายเนาะ
แม่นแม่น
มันเป็นแบบว่า
เพื่อสิแกะได้
มันเป็น
โดย
งานศิลปะประเภทนี้เรามัน
แม่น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 
อืม
เฮ็ดแบบพวกประตูบานประตูบ่อ้าย
เป็นประเภทบานประตู
โอ
บานประตอกประตูเฮ็ดได้เบิดเนาะ
้ เฮ็ดลายมังกรลาย
แม่นแล้ว
ลวดลายใดก็ได้บ่
ดอกไม้เนาะ
ลายดอกไม้ลายใดก็ได้
โด
เฮ็ดได้เบิด
อืมเก่งเนาะเพิ่นมีมืออาชีพพี่น้องเอ้ย
ย โดย
ก็เพิ่นก็
คือว่าเดี๋ยวนี้ก็ยังเฮ็ดอยู่บ่หรือว่ายกเลิกแล้ว
บ่ได้เฮ็ดอันนี้นี่ก็2-3
บ่ค่อยได้
ปีแหละ
โอ้ยะ2-3 ปีมานี่บ่ได้เฮ็ด
หากมีแบบย่อยๆแบบมัน แบบนี้แบบบ้านอื่นเพิ่นมาเอามาให้เฮ็ดแบบ
โอ
เป็น
้
อ๋อถ้า
แบบเพิ่นฮู้จัก
เออ
มีแบบบ่มีงานเพิ่นก็รับเนาะถ้าบ่
โอ
แม่นแล้ว
มีงานก็บ่ได้เฮ็ดแบบ
เอา
้
ซี้บ่
ไม้เป็นรูปหัวงัวหัวควายเป็นตัวควาย
โอ
อื
ตัวงัว้ ตัวกวาง
ม
โดย
อะไรเนี่ย
ก็นึกว่าอ้ายมีไม้ได้อ้ายมีเวลาได้ก็นั่งแกะนั่งหยังหั้นนะ
โดยโดย แล้วก็ว่าบ่มีคนมาซื้อเอาหั้นนะเนาะอืม
แม่นแม่นแม่นถือว่างานดีได้อ้ายเอ้ยตัวนี้นะ
แม่น
ถ้า
อัน
แม่น
เฮ็ดได้เนาะ
นี้เราบ่ได้ลงทุนเฮ็ดแบบนั้น
แม่น
โอ
แบบเราบ่ได้แกะ
้โดย
คิดว่าอ้ายลงทุนแบบมีไม้
แบบมีแต่แบบว่า
แม่นแม่น
มีตอกแบบเอาเฮ็ดถิ้มไว้แหละผู้ใดอยากได้ก็มาซื้อเอาไปซี้หั้นนะ
แม่นแล้วบ่ได้เฮ็ดแบบนั้น
โดย
แต่ว่าให้เขาเจ้าเอาไม้มาเฮ็ดเองเนาะแล้วก็ทางอ้ายสิ
แม่นแล้ว
เออ
แกะให้
โดย
แล้วก็เอาค่ามือเนาะ
เอาแต่ขามือบ่
เอาแต่ข้ามมือ
โดย
แพงบ่ ถ้าว่าลวดลาย
มันก็ประมาณดำ
ตามลวดลายบ่
50 ดำแสนตามลวดลาย
โอ้ก็บ่ได้แพงปานใดเด้สาวรัต
ตามลวดลาย แม่น
อ้ายเราเอาถึกๆหนึ่งเด้นี่
แม่นแม่นมันก็แล้วแต่ลวดลายเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ใช้
โดย
ถ้าลวดลายลวดลายแล้วยากยากกว่าหมู่ บ่มีอันใดยากเลยเนาะ <laughs> คนเป็นเด้
มันก็
เพิ่นเป็นสิบ่ยาก
ยากแน่ก็ตัวย่อบ่ได้แหละแนว
อ
โอ้แบบอุ
ย่อบ่ได้
ืม
บแบบ
ประเภทเป็นเงาไม้เป็น
มังกรบ่ เป็นรูปมังกรบ่
ปลูก
ก็ยากยากอยู่เนาะ
เป็นเงาเป็น ตอเป็นตอใหญ่
โอ้มันเป็นน้ำเนื้อไม้
เออมันเป็นเนื้อไม้
ๆเออเนื้อไม้
เนื้อไม้ยากก็ยากเนาะอ้ายเนาะ
เฮาก็ อีกอย่างเฮาก็บ่แข็งแรงอีกเด้เนาะ
ไม้ยากยาก
แม่นแม่นแม่น
ถ้าเฮายกไม้ของหนักมันก็สิบ่ได้หั้นนะ
แม่นแล้ว
โดย
ต้องมีถ้าว่านั่นก็มีเลื่อยผ่าแล้วก็เฮาต้องอันนั้นเนาะ
แม่นแล้ว
โดย
ฮะก็ทางเฮาก็บ่มีหยังใดก็ทีมงานเฮาก็สิเข้ามาสัมภาษณ์ทางอ้ายอีกเนาะ
แม่นแม่น
โดย
เออ
เอาก็กลับก่อนเนาะอ้ายเนาะในใดก็ได้สู้ๆเนาะเป็นกำลังใจคือว่าหั้นแหละสบายดีอ้ายสบายดี
โดย โดย
สบายดี
โดยสบายดีอ้ายโดย
โดยสบายดีเนาะ
ขอบใจหลายๆ
โดยบ่เป็นหยังอ้าย
โดย
พ่อพี่น้อง บักมีก็อยู่ใกล้ๆหัวสาวนวลนี่น่ะหมากใหญ่ๆโอ้ยยังบ่สุกหรอกนี่เนาะอ้ายเนาะ
อยากกะปิดคลิปเด้อติ
ก็ต้องโชคดีแล้ว
แม่นยังเขียวอยู่ ก็มาทางนี้ก็น้องอุทัยเฮาก็นั่งท่ารอคอยอยู่แล้วนี่เนาะ
บ่เป็นหยัง
<laughs> บ่เป็นหยังเนาะ
โดย
โดยกระทางน้องอุทัยก็เป็นสะพานบุญเด้อว่านำเส้นทางมาให้ทางเอื้อยๆได้มาพ้อกับอ้ายเพิ่นเนาะ
โดย
โดยแปลว่าเจ้าฮู้จักกับอ้ายอยู่บ่
โดย รู้
โอ้เฮ็ดเคยเฮ็ดงานเฮ็ดหยังนำกันบ่นี่อะไร
บ่ เลาก็หาเข็นเลาะหลิ้นแถวนี้ เราไปโรงเรียนแล้วก็ลึงกัน
โอ้ อาจจะไปเส้นนี้บ่โรงเรียน
โดย
โอ้คือไปลัดดงลัดป่าไปซั่นบ่ย้านบ่เลย
บ่ บ่เป็นตาย้าน คนเที่ยวหลาย
โอ้แต่มื้อนี้มันไปสอดใช้ทางใหญ่บ่
โดย
โอ้ตามโรงเรียนเลย
โดย
โดย อ่ะเอื้อยก็สิได้อำลาพาจากเลยบัดนี้เนาะสำหรับ
โดย
คลิปอ้ายเนาะ
โดย
โดยอ่ะสบายดีน้องละสบายด
สบายดี
โดยสบายดี
ี
กำลังจะที่สาวนวลก็มาสัมภาษณ์ทางอ้ายเพิ่นเนาะเพิ่นก็เป็นอุบัติเหตุตั้งแต่อายุ20ปลายปีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นก็เพิ่นก็พิการเลยเนาะเพราะว่าแบบล้มแบบอิหยังก็เอ็นทับเส้นบ่อิหยังประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวนวลก็บ่ฮู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะ โดยกระทั่ง ครอบครัวอ้ายนี่ก็เฮ็ดเฮือนก็ยังบ่แล้วพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าบ่มีไผ สร้างหรือว่าดำเนินการต่อเนาะเพราะว่าบ่มีงบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ขาดทั้งพาแล้วก็ ขอบประตูนี่มีแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สิมีแต่วงกบเนาะอีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตู้เยี่ยมเนาะ ตู้ใหญ่ยังพ่อแม่พี่น้องก็ยังขาดได้อยู่เนาะ ค่ะสิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สาวนวลก็สิได้อำลาพาจากทุกๆคนไปก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็อย่าลืมติดตามและก็ฝากกดแชร์กดไลค์ให้สาวนวลแน่เนาะโดยสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง